สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่สามสิบเนาะพี่น้องเนาะนะครับของวันอาทิตย์ที่สามสิบพี่น้องนะครับ วันอาทิตย์ที่สามสิบพี่น้อง อากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดอากาศทั้ง หม่องทำการทำงานทั้งใต้ทั้งต่ำทั้งต่างประเทศพี่น้องเป็นจังไดอากาศบ้านเฮา ต่างกันบ่พี่น้อง บ้านเฮาก็เริ่มรู้สึกว่า ได้ยินข่าวมาแว่วๆว่า พายุฤดูร้อนว่าซั่น จากสิแม่นบ่แม่นพี่น้องเอ้ยอากาศก็ส่งสีเย็นๆครึมๆเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวก็เปลี่ยนมาอยู่เด้อพี่น้องอากาศบ้านเฮา นะครับเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีเนาะสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาพี่น้อง ของงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดมีนาสองห้าหกแปดพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะพี่น้องก็บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง พี่น้อง นะครับมีตัวเขามีตัวรุดมีตัววิ่ง มีตัวแตกพี่น้องมีเบิดสุอย่างสุแนวพี่น้องนะครับ สำหรับแนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์จะพยายามทำให้ดีที่สุด ทำให้พี่น้องมีความสุขที่สุดพี่น้องใกล้สิสงกรานต์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวไปใส่วันที่กันซะก่อนพี่น้องมันสิหลงสิลืมเนาะพี่น้องเนาะนะครับใส่วันที่ก่อนก่อน วันที่พี่น้อง วันที่สามสิบเอ็ดมีนาได้พี่น้องเด้อ เป็นวันสุดท้ายของเดือนมีนา นะครับเป็นวันสุดท้ายของเดือนมีนาเดือนเมษาสิเข้ามานะครับ วันที่สามสิบเอ็ด นะครับวันที่สามสิบเอ็ดมีนา เดือนสุดท้ายวันสุดท้ายนะครับ ลาวพัฒนาก็ได้ออก มือวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ สองห้าหกแปดพี่น้อง สองห้า หกแปดพี่น้องนะครับ สองห้าหกแปดพี่น้องลาวพัฒนาปู่ทองได้พี่น้องนะ ปู่ทองก็อยู่ในเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ นะครับ เพิ่นก็มีสูตรมีตำราพี่น้องนะครับ เข้าหรือหลุด อยู่กับสูตรกับตำราพี่น้องบ่มีผู้ใดสามารถที่สิรู้ได้ก่อนว่าตัวนั้นแน่นอนตัวนี้มาแน่นอนบ่แต่เป็นการพิสูจน์ แนวทางตำราเพิ่นพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาปู่ทอง สูตรเพิ่นเก่งเพิ่นก็เข้าพี่น้องนะครับ มันก็ธรรมดาพี่น้องบ่ว่าหยังก็สร้าง บ่มีผู้ใดรู้ใดทราบได้ดอกพี่น้อง ว่าสิเกิดหยังขึ้น ว่าสิหลุดหรือเข้า นะครับมันอยู่กับดวงกับโชคกับวาสนาพี่น้องนะครับ อยู่กับดวงกับโชคกับวาสนาอีหลีเด้อพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่าง เบิ่งน้ำกันหลายๆคนพี่น้อง บ่ถือน้ำกันเบิดทุกคนเด้อ ความเชื่อนี่แหละครับ เขาเห็นว่าบุญว่าวาสนาคือความเชื่อ นะครับ ปู่ทองวิ่งบนล่างพี่น้องปู่ทองวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับเนาะ สาม กับเก้าพี่น้อง สามกับเก้าเด้อนะครับนี่คือแนวทางของ ปู่ทองพี่น้องนะครับวิ่งให้สามกับเก้า อยู่กับพี่กับน้องจะตัดสินใจเด้อ พี่น้องมักกะจัด คัดกะพานนะพี่น้อง บ่มีผู้ใดว่าหยัง ความพอใจอยู่กับพี่กับน้องการตัดสินใจก็อยู่กับพี่กับน้องพร้อมนะครับก่อนจะไปจับคู่พี่น้องมาเบิ่งย้อนหลัง มาเบิ่งย้อนหลังของปู่ทองพี่น้อง ย้อนหลังปู่ทองของงวดประจำวันที่ยี่สิบแปดมีนาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ทองวิ่งบนล่างเจ็ดกับแปด เข้ามาที่แปดพี่น้อง เข้ามาที่แปดเม็ดเดียว จับคู่แปดศูนย์แปดสี่แปดเจ็ดแปดเก้า เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้าแนวทางออกหกแปดพี่น้องจักไปใส่แปดหกหกแปด นะครับนอกจากจะเป็นเก้ากับหกตัวเดียวกันเท่านั้น แต่เพิ่นก็สุดยอดคือกันพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของเพิ่นจับคู่เพิ่นจับคู่ยังไงพี่น้องนะครับสำหรับปู่ทองนะครับของลาวพัฒนาเนาะ ปู่ทองจับคู่พี่น้อง นะครับ ปู่ทองจับคู่เด้อ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม โอ้มีเบิ่นบ่พี่น้องเลย นะครับตามหลักสูตรเพิ่นสิบ่เบิ่นเด้ กันไว้อีหลีเลยพี่น้องสามเจ็ดเพิ่นกันไว้อยู่เด้ นะครับ ตามหลักเลขบ่มีเบิ่นเด้พี่น้องตามหลักเลขชุดเพิ่นบ่เบิ่นเด้อ แต่นี่เพิ่นเข้ามาเบิ่นมันก็แปลกอยู่เด้พี่น้อง นะครับ นี่ยังก็บ่แน่นอนพี่น้องนะครับเนาะ ชุดที่สองพี่น้องเก้า หนึ่ง เก้า สองพี่น้อง เก้า สามพี่น้อง เก้าเจ็ดพี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางของปู่ทองพี่น้องจับคู่ให้พี่ให้น้องเสียทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยอยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นที่พิจารณา ตัดสินใจ เลือกหรือบ่เลือก นะครับ อยู่กับพี่กับน้องนะครับ พ่อใจดีก็เป็นแค่แนวทางเนาะปู่ให้มา ปู่ให้มาพ่อใจดีก็ให้ไป นะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้อง วันที่สามสิบเอ็ดมีนาลาวพัฒนาปู่ทองวิ่งบนล่างสามกับเก้าเด้อจับคู่สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ดแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไว้เป็นพยานหลักฐานวันที่สามสิบเอ็ดคือวันจันทร์พี่น้องรูปผลสองทุ่มครึ่งเข่าหรือรูปพี่น้องแคปหน้าจอแล้วเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ